สวัสดีครับกลับมาพบกับซันอีกแล้วนะครับกับช่อง Sunny Plants นะครับ ช่วงนี้นะฮะก็เข้าสู่เดือนมีนาจะเมษาแล้วนะครับ ซึ่งก็เป็นหน้าร้อนที่ร้อนมากๆนะครับสำหรับประเทศไทยนะครับ ซึ่งแดดบ้านเรานั้นก็รู้อยู่นะครับว่ามันร้อนขนาดไหนนะครับ อย่าลืมนะฮะพวกแดดร้อนๆเนี่ยมีผลกับบอนสีนะครับ เพราะว่าถึงแม้บอนสีเองจะชอบอากาศที่อบอ้าวนะครับ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าเขาชอบอากาศคืออากาศที่แบบมีแสงแดดแบบเลียเขาอยู่ตลอดทั้งวันนะฮะถึงแม้ว่าเราจะเลี้ยงในร่มหรือว่าเลี้ยงในตู้อบก็ตามนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำไมเราถึงต้องคอยสังเกตนะครับว่าบอนสีกับแดดที่แรงๆเนี่ยมีผลต่อกันอย่างไรนะฮะ อันนี้อย่างที่เห็นในตัวอย่างนะครับที่ผมเดินฉีดน้ำรดน้ำอยู่นะครับบริเวณตู้บอนสีนะครับ ซึ่งตู้บอนสีของเราเนี่ยที่เราทำเนี่ยมันจะเป็นตู้เล็กๆที่สำหรับเอาเตรียมไม้ขายนะครับ จะอยู่บริเวณนี้กับพวกไม้ผ่าต้นเล็กๆเนี่ยจะอยู่บริเวณนี้ ทีเนี้ย เอ่อมันไม่ได้มีหลังคาข้างบนไงพวกผมผมก็เลยเอาสแลนนะครับมาคุมที่ตัว ตัวตู้อบเลยนะครับ ซึ่งหน้าร้อนเนี่ย มันจะร้อนมากๆนะครับทุกคนดูนะฮะ ตรงนี้มันจะตรงกับแดดพอดีมันจะไม่ค่อยมีมันจะไม่ค่อยมีใบไม้มาพลางตรงนี้นะเห็นไหมแล้วมันก็จะโดน พวกต้นบอนพอดีเลยนะครับ แล้วก็ทำให้บอนนะฮะ อาจจะชะงักการเจริญเติบโตได้เนื่องจากบนพื้นน่ะบนพื้นที่เราใช้เนี่ยเป็นพื้นปูนด้วยนะครับ สมมุติว่าสวนไหนหรือว่า ใครที่เลี้ยงบอนสีแบบ มีตู้อบอย่างเงี้ยนะครับ ก็อาจจะต้องดูไว้เพื่อศึกษานิดนึงนะครับ แล้วก็พื้นนะ พื้นถ้ามันเป็นพื้นปูนแบบนี้นะครับ ก็อาจจะต้องดูคลิปซันแล้วก็เอาไปปรับใช้ด้วยนะฮะ ตั้งแต่มันร้อนเข้ามาเนี่ยนะครับ มันร้อนมากแล้วก็เราก็เลยใช้วิธีการแง้มตู้นะครับ อย่างนี้นะ เราจะแง้มทุกตู้เลยนะครับ แง้มประมาณหนึ่งเพื่อให้เขาระบายความร้อนออกมา เพราะว่าช่วงกลางวันนะบอนสีมันก็จะมีการคายน้ำอยู่แล้วนะครับ แล้วก็บวกกับความร้อนของแสงแดดนะครับ มากระทบกับน้ำที่อยู่ข้างในนะทำให้อากาศข้างในเนี่ยอบอ้าวมากนะครับ แล้วก็ทำให้มีหยดน้ำค้างที่บน ค้างที่ใบบอนนะฮะสำหรับบอนที่ใบ ใบเขาเอ่อเขาเรียกว่าอะไรใบหนาใบแข็งเนี่ยเขาจะไม่ค่อยเป็นไร แต่ ถ้าเป็นบอนที่ใบบางๆนะทุกคนบอนที่ใบบางๆนะครับ จะทำให้ใบของเขาเนี่ยไหม้ได้นะครับ เพราะว่า ไอ้ละอองน้ำหรือว่าหยดน้ำที่หยดลงมาค้างบนใบเขาบวกกับแสงแดดความร้อนที่ได้รับในกลางวันนะครับ มันร้อนมากๆเนี่ย มันก็ทำให้ใบไหม้ได้นะฮะ แต่ว่าขอย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับ ของเราไม่มีหลังคาข้างบนนะครับ สำหรับใครที่มีหลังคาข้างบนก็อาจจะกรองความร้อนได้แล้วแหละนะครับ อาจจะไม่ประสบปัญหานี้ แต่ถ้าใครที่ไม่ได้มีหลังคาข้างบน มีแต่โรงเรือนอยู่ใต้ต้นไม้ก็ให้ไปสังเกตเอานะครับ เพราะว่าช่วงนี้แดดมันร้อนมากๆจริงๆนะครับ เดี๋ยวไม้มันจะไหม้หมดซะก่อนนะฮะ วิธีการนะครับที่ช่วยลดความร้อนนะฮะ ลดความร้อนลงก็คือการฉีดน้ำนี่แหละนะครับ ฉีดน้ำใส่อากาศไปหมดเลยก็ได้นะ ฉีดใส่ด้านหลังเหมือนจำลองว่าฝนตกนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยลดความร้อนได้นะครับ ทั้งในเรื่องของพื้นของพื้นที่เอาตู้ตั้งนะครับ แล้วก็ในเรื่องของอุณหภูมิที่อยู่ภายในด้วยนะครับ พอพวกนี้มันเย็นใช่ไหมมันรู้สึก พลาสติกหุ้มเนี่ย มันร้อนแดดมากมันก็จะอ่อนอ่อนย้วยนะครับ พอเจอน้ำเจออะไรเข้าไปเนี่ยเขาก็จะรู้สึกเย็นขึ้นบวกกับเราแง้มตู้ไว้นะ ตอนฉีดแง้มตู้ไว้ด้วยนะฮะ การแง้มตู้ไว้มันก็เป็นการระบายไอความร้อนออกมาด้วยนะครับ คือบอนสีอ่ะมันต้องการความอบก็จริง แต่ว่าถ้าอบมากอย่างที่ผมบอกนะ ใบไหม้หมดนะฮะ ต้องแง้มไว้นะครับ แล้วก็เอาใครที่มีไอ้ไอ้เนี่ยนะครับ มีสแลนดำก็เอาคุมปกปกคุมไว้อย่างนี้ก็ได้นะครับ เนี่ยแหละคือเทคนิคหนึ่งนะ ผมไม่รู้ว่าสวนอื่นเขา ใช้หรือเปล่านะครับ แต่คิดว่าน่าจะใช้เหมือนกันนะ ในกรณีที่ในกรณีที่ตู้บอนเนี่ยอยู่กลางแดดมากเกินไปอย่างสวนใหญ่ๆนะ ขออนุญาต ขออนุญาตเอ่ยชื่อนิดนึงนะครับ อย่างสวนอาจารย์ปอล่าสุดที่โพสต์ไปใน Facebook ส่วนตัวมั้งฮะ ก็จะโพสต์ประมาณว่าติดสปริงเกอร์นะครับ ติดสปริงเกอร์เลยนะ เพราะว่าสวนอาจารย์ปอเขา มีตู้เยอะเป็นร้อยเป็นพันตู้อย่างเงี้ยเขาก็ติดสปริงเกอร์เลย เพราะว่ามายืนฉีดยืนรดอย่างนี้ไม่ไหวนะฮะ กลางวันก็จะติดสปริงเกอร์แล้วก็ปล่อย ปล่อยเลยนะฮะ ก็ เป็นอีกเทคนิคนึงนะที่ที่ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นเทคนิคที่อยากจะแชร์ให้ทุกคนได้เข้ามาดูนะครับ แล้วก็นำไปปรับใช้เนาะ แต่ว่าของใครดีอยู่แล้วนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับ ส่วนใครที่ มีตู้แบบเรานะฮะ ก็คือวางใต้ร่มไม้หรือว่าวางไว้กลางแดดอย่างเงี้ยนะครับ ก็สามารถนำไปปรับใช้ได้นะฮะ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าถ้า ถ้าเราไม่สังเกตหรือว่าเราไม่รู้จุดเนี้ยมันเป็นแค่จุดเล็กๆอ่ะ มันอาจจะทำให้ไม้เราไม่โตหรือว่าไม่สวยเลยก็ได้นะครับ อาจจะใบไหม้หมดเหมือนต้นหนึ่งที่ผมเคยทำคลิปไปก่อนหน้านั้นนะ เดี๋ยวพาไปดู นี่ขนาดแบบกลางวันก็แอบแง้มไว้นะ มันยังไหม้เลยนะครับ ซึ่งก็เป็นต้นราคาที่แพงของเราด้วยแหละนะครับ นะนะฮะ ก็เป็นต้นนี้แหละนะครับ แต่ว่าโชคดีหน่อยเขายังมีหัวอยู่นะครับ ก็เลย ยังไม่ได้ผ่าเขาก็เลยกำลังจะฟื้นแล้วแหละนะครับ เพราะเอามาไว้ในมุมร่มๆอยู่ใต้ร่มปาล์มเลยนะครับ อันนี้มันก็ทำให้เราเข็ดขยาดนะ เพราะว่าต้นนี้ราคา หมื่นเจ็ดพัน เลยนะ ราคา หมื่นเจ็ดพัน เลยนะฮะ ใบไหม้หมดเลย แล้วก็รู้สึกว่าโอ้เศร้าใจนะ ก็เลย คิดว่า อืม เอามาทำคลิปแล้วก็ บอกกับทุกคนด้วยดีกว่านะครับ จะได้เอาไปปรับใช้แล้วก็ได้ดูแลบอนตัวเองกันด้วยนะฮะ ถามว่าทำไมแสงแดดหรือว่าความร้อนนั้นมันมีผลกับพวกไม้ใบนะครับ เพราะว่าพวกไม้ใบเนี่ยเขามีเนื้อที่บนใบเขาเยอะเนาะ แล้วก็เขาต้องการแสงแดดที่ไม่ได้มาพร้อมกับความร้อนขนาดนี้นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วพวกไม้ใบหรือไม้ประดับที่เราเลี้ยงกัน หรือแม้แต่พวก ตระกูลบอนด่าง หรือว่าไม้ด่างอื่นๆนะครับ เขาจะไม่ได้ชอบแดด ร้อยเปอร์เซ็นต์ อย่างที่พวกเราจะเอาสแลนมาครอบกันนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วอันนี้เป็นการเลี้ยงที่ถูกวิธีแล้วก็เป็นการดูแลบอนสีของเราไปด้วยนะครับ หรือว่าดูแลไม้ด่างของเราไปด้วย แต่ว่าพวกไม้ดอกนะ ส่วนใหญ่ไม้ดอกเนี่ยเขาจะจะชอบแดด เพราะว่าแสงแดดเนี่ยจะทำให้สีสันบนดอกของเขานั้นสวยงามนะครับ เดี๋ยวขอทิ้งท้ายไว้นิดนึงนะครับ ช่วงนี้อาจจะเห็นซันโพสต์ขายต้นไม้บ่อยๆนะครับ เพราะว่าตอนนี้โทรศัพท์พัง โทรศัพท์พังแบบกดหน้าจอไม่ได้เลยนะครับ แต่ว่าที่อัดอยู่เนี่ยก็อัดจาก iPad นะฮะ ก็อย่าเพิ่งรำคาญกันนะ ถ้าใครเห็นแบบโพสต์ขายต้นไม้บ่อยๆนะครับ ก็ขอความกรุณา ใครที่ใจดีก็อุดหนุนก็ได้นะครับ มาคุยกันได้หรือว่าตามมาที่เพจก็ได้นะครับ เพราะว่ามีต้นไม้เล็กๆมากมายนะครับ มีทั้งราคาหลักร้อยหลักพัน หรือว่าแบบ อาจจะอยากได้ต้นใหญ่เงี้ย เราอาจจะมีแบ่งนะครับ ก็สามารถตามกันมาได้นะครับ ที่เพจ Sunny Plant ด้วยเช่นเดียวกันนะฮะ ไหนๆก็ทำคลิปแล้วเดี๋ยวแถมอีกนิดนึงนะครับ ตอนนี้ผมได้ ปรับเปลี่ยนวิธีแล้วก็พัฒนาการนะฮะ โดนโดนแดดเนาะจะเห็นชัดเนาะ อันนี้คือพัฒนาการนะครับในการย่อยสลายใบก้ามปูของผมนะครับ ผมก็เอามา เอากรรไกรมาตัดเอานะ คือตัดมือเลยแบบฉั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 บเลยนะครับ ก็ ใช้เวลาพอสมควรนะครับ กว่าจะย่อยได้ขนาดนี้ แต่รู้สึกว่า รู้สึกว่าดีอะฮะ รู้สึกว่า <laughs> แฮปปี้มากๆเลยกับ ดินก้ามปูประมาณนี้นะ อันนี้คือใบก้ามปูผสมกับดินนะ แต่ว่ามีใบก้ามปูมากกว่าดินเท่านั้นเองก็เป็นดิน ดินถุงนี่แหละ แล้วก็เรื่องของดินถุง ผมก็อยากจะทำคลิปเปรียบเทียบเหมือนกันนะ เพราะว่า มันมีดินดินถุงที่ เหมือนหลอกขายอ่ะ เป็นดินพวกดินเหนียวดินแดงอะไรอย่างเงี้ยมาปลูกต้นไม้มันก็ไม่สวย แล้วก็มันจะมีดินบางพวกที่ดีมากๆเลยนะครับ เอาเอามาปลูกต้นไม้นี่สวยนะฮะ ช่วงหน้าร้อนนะครับ อย่าปล่อยให้บอนสีอยู่ในตู้อบแบบปิดสนิทนะ ทุกคนย้ำอีกทีอย่าปิดสนิทแง้มเขาก็ได้นะฮะในช่วงที่อากาศมันร้อนมากๆ อย่างเช่นช่วงประมาณ สิบเอ็ดโมงไปจนถึงบ่ายสามโมงประมาณนี้ก็แง้มได้นะครับโอเค ขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามรับชมคลิปมาจนถึงตอนนี้นะครับ อย่าลืมสนับสนุนซันด้วยนะครับ แล้วก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่สนับสนุนซันมาเป็นอย่างดีนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ติดตามได้เลยนะวงกลมตรงนี้นะครับ แล้วก็ดูคลิปต่อไปมุมบนซ้ายขวานะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ